ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะสมุยกันนะคะ ครั้งนี้เรามาพักกันที่ Renaissance Koh Samui รีสอร์ทแอนด์สปา ที่พักจะเป็นยังไงนั้น วันนี้พี่วูดดี้จะพาเรามาทัวร์รอบๆรีสอร์ทตามมาเลยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อันนี้เป็น About Cafe ของรีสอร์ทนะคะ ในระหว่างที่เราเช็คอิน เราสามารถเดินมาสั่งเป็น กาแฟเย็นกาแฟร้อนที่นี่กับน้องได้นะคะ ซึ่งคาเฟ่ของเราเปิดมาได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ในคาเฟ่ก็จะมีเป็นพวกเบเกอรี่ rotate ไปแต่ละวันสับเปลี่ยนไปกัน วันนี้ก็จะมีเป็นครัวซองมัทฉะแล้วก็จะมีเป็นเค้กเป็น coconut cake นะคะ แล้วก็เป็นแซนด์วิชไก่นะคะ ซึ่งแต่ละวันเมนูจะไม่เหมือนกันนะคะ เราจะสั่งเป็นแบบ take away หรือว่าสั่งเป็นแบบนั่งทานที่นี่ก็ได้ค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ อยู่ใต้สะพานร่มรื่นร่มรื่นค่ะ
แล้วตอนนี้พี่วูดดี้จะพาไปที่ไหนคะ
อันนี้เราจะไป ห้องนะคะ ห้องที่เราจองไว้นะคะ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะนอนเป็นโซนวิลล่ากันนะคะค่ะ
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าโซนที่เป็นตึก deluxe กับฝั่งห้องสวีทอยู่อีกด้านหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะนอนฝั่งวิลล่ากันนะคะ ซึ่งฝั่งวิลล่าจะมีทั้งหมด 33 หลังค่ะ ตามมาเลยนะคะ
เลื่อนด้วยนะคะ
ด้วยความยินดี
ห้องเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม คะ ตอนนี้กำลังจะพาไปห้องพักนะคะ เป็นโซนของวิลล่านะคะ จะเห็นว่าในรีสอร์ทถ้าสมมติว่าเราเดินมาเห็นไหมคะ ตัวอันนี้จะเป็นไฟทางเดินรู้สึกแปลกๆ ใช่ไหมคะ ว่าทำไมเรเนซองส์เกาะสมุยทำไมตัวมันจะมี พวกสถาปัตยกรรมอะไรแปลกๆ เนื่องจากว่าตัวโรงแรมเดิมที่นี่เป็นสไตล์บาหลีนะคะ สังเกตดูดีว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับวัดทานาเลาะทางบาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาบอกป้าย มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆทางบาหลีค่ะถึงจะเป็นเรเนซองส์ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ ของบาหลีหลงเหลืออยู่ในรีสอร์ทอยู่ค่ะ อันนี้จะสังเกตได้ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่วิลล่านะคะ ด้านซ้ายมือเป็น 116 117 118 แล้วก็ 119 นะคะ จะเป็นวิลล่าหลังนี้นะคะ Standard ในการเข้าพักเราต้องกด 3 ครั้งนะคะ เป็นการปลุกอะไรก็ตามที่อยู่ในห้องให้ตื่นนะคะ สายมูก็มานะคะ เราต้องกด 3 ครั้งนะคะ มันเป็นเคล็ดค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะ อันนี้น่าจะเพิ่งเขาน่าจะเพิ่งล้างแบบเพิ่งฉีดล้างแบบใหม่ๆเลยเนาะ จะเห็นได้ว่าตัววิลล่ายังเป็นเหมือนคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมแบบทางบาหลีนะคะ ที่นี่เน้นแบบเป็นโทนอิฐสีส้มนะคะ เป็นโทนสีแบบอ่อนๆเนาะ อันนี้จะเป็น plunge pool นะคะ อันนี้เรา press button ตรงนี้เลยนะคะ แล้วตัวสระมันก็จะ ตีฟองให้เองนะคะ Sunbed ค่ะ อันนี้สำหรับคุณเชอร์มานั่งจิบไวน์นะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันในฐานะเจ้าบ้านดิฉันก็เตรียมเป็นโปรเซโก้ขวดหนึ่งแล้วก็ไวน์แดงขวดหนึ่งไว้ให้คุณเชอร์จิบริมสระนะคะ
เลิศ
นี่ค่ะเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะคะว่าระบบไฟติดอยู่นะคะ อันนี้หน้าตาของคีย์การ์ดนะคะ มันจะเป็น welcome แบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะปิดเลขห้องนิดนึงนะคะ เป็นความลับนะคะ คีย์การ์ดของที่นี่เราใช้ระบบสอดจากด้านล่างนะคะ นะสุดไรเลย โอเค เป็นประตูไม้สักนะคะค่อนข้างจะแข็งแรงนิดนึงนะคะ อันนี้เข้ามาในตัวที่เป็นโซนห้องพักของวิลล่าแล้วนะคะค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องที่นี่จะเน้นความแบบโปร่งสูงนะคะทำเป็นแบบหลังคาสูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับดูทีวีค่ะค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะทำงานดิฉันชอบอย่างหนึ่งคือวิลล่าโซนนี้เขาจะมีเป็นโต๊ะทำงานคือแบบตั้งอยู่ข้างหน้าของเตียงเลยนะคะ ถ้าเป็นบางห้องโต๊ะทำงานจะถูกแยกติดกับผนัง ซึ่งแต่ละห้องดีไซน์ผังจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ฉันชอบมากเลยห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงเจ้าหญิงนะคะค่ะ อันนี้เหมาะกับคุณเชอร์มากนะคะ เป็นเตียงเจ้าหญิงค่ะ เป็นเตียงเจ้าหญิง เดี๋ยว test ไฟก่อนนะคะค่ะ
เราเปิดไฟได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เราจะปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดพัดลมก่อน เข้าไปโซนห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็น partition กั้นไว้ ซึ่งเราจะปิดหรือเปิดก็ได้นะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้โซนห้องน้ำกลิ่นหอมมากเลยเป็นกลิ่นเขาน่าจะจุดเป็น burner ตะไคร้ฝั่งห้องน้ำเขาจะแยกเป็น2 sink นะคะ เป็น sink ผู้ชายกับ sink ผู้หญิง ซึ่งตัว amenity ปกติของที่นี่เนื่องจากว่าที่นี่เราเป็นต้องการแบบเป็นการลดขยะนะคะ เราเลยใช้น้ำที่เป็นน้ำเป็นแบบขวดแก้วแทนเนาะผลิตภัณฑ์ amenity ของห้องพักของที่นี่ เรายังใช้ยี่ห้อเป็นของยี่ห้อของเป็นโตเกียวมิลนะคะ ซึ่งถ้าใครพักในรีสอร์ทบ่อยๆ จะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของโตเกียวมิลจะดีต่อสภาพผิวมากและค่อนข้างจะมีกลิ่นหอมนะคะค่ะ ถ้ามองไปข้างนอกก็จะเห็นว่าเป็น poolvilla อันนี้จะเป็นตัว closet นะคะ เป็น closet แบบ walk in นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ bathrobe จะเป็น bathrobe โลโก้ของเรเนซองนะคะ จะเป็นสีโทนอ่อนนะคะ ไซส์ของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงจะเป็นไซส์แบบไซส์เดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น iron เตารีด มีถังดับเพลิง แล้วก็จะมีร่ม แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋า bead นะคะ ในส่วนของห้องพักวิลล่า โซนวิลล่า ทุกห้องจะได้เป็นกระเป๋าตะข่ายทรงแบบนี้ค่ะ ติดโลโก้ของเรเนซองนะคะสำหรับสะพายไปหาดนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น Exclusive สำหรับส่วนของลูกค้าที่พักอยู่โซนวิลล่า ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เซฟค่ะ เปิดดูก่อน โอเคว่างเปล่า ไม่มีอะไรตกค้างจากลูกค้าคนก่อนนะคะ ในส่วนของรองเท้านะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นรองเท้าแบบนุ่มๆ ฟูๆ ติดโลโก้ของโรงแรมนะคะ ติดโลโก้ของ R ก็คือ Renaissance ค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านบนก็จะมีเป็นเครื่องเสียบ เป็นไฟฟ้า เป็นเครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีไฟฉายนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น closet ค่ะ อันนี้พื้นที่ใช้สอย อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องสุขภัณฑ์ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หน้าโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็จะเป็น hair dryer ที่เป่าผมนะคะในลิ้นชัก แล้วก็จะมีเป็น wording นะคะ Welcome คุณเชอร์นิสค่ะ Are you ready to discover เกาะสมุยนะคะค่ะ เขาก็จะดีเขียนเป็นแบบนี้เนาะ Welcome คุณเชอร์นิสค่ะค่ะ อันนี้เปิดนะคะ เป็นผ้าม่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูเราสามารถออกจากประตูนี้ไปที่ตัว swimming pool ได้ค่ะ อันนี้เราปิดไว้ก่อนเนาะ ป้องกันยุง ดูในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ แทนแทนอันนี้นะคะ พอดีห้องนี้จะเป็นกระเบื้องสีเป็นสีออกโทนอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็น rain shower นะคะ ซึ่งจะมีเป็นแบบเป็นน้ำอุ่นกับเป็นแบบน้ำเย็นแล้วก็เป็นน้ำร้อนนะคะ เป็น rain shower ค่ะ อันนี้ประตูก็สามารถเปิดได้ก็จะเป็นวิวเป็น garden view นะคะ แต่เราจะไม่เปิดนะคะ อันนี้จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะค่ะ จะเห็นว่าโซฟาแบบ sofa bed แบบใหญ่มาก ซึ่งสามารถเอาทำเป็นเตียงเสริมได้ คืนนี้ดิฉันนอนตรงนี้ยังได้เลยนะคะ ในส่วนของโต๊ะตรงนี้ก็จะมีเป็น welcome fruit เนาะสำหรับลูกค้าที่เช็คอินมาก็จะมีเป็น welcome fruit มี cutlery จะเห็นได้ว่าการเดินทางท่องเที่ยวแบบใหม่ ทุกห้องเขาจะมีแมสเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้านะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกเป็นทิชชู่เจลแอลกอฮอล์เตรียมไว้ให้ด้วย อันนี้เป็นการลดการสัมผัสกับพนักงานมากขึ้น ทางโรงแรมเขาก็จะ prepare เป็นตัว QR code ตัวนี้ไว้ให้ ซึ่งเราสแกนไปปุ๊บ Hotel Information ทุกอย่างจะ pop up มาในสมาร์ทโฟนของเราค่ะ สะดวกมากค่ะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเนื่องจากว่าการท่องเที่ยวแบบใหม่ Amenity ทุกอย่างอาจจะไม่ได้เซ็ตเป็น full นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมินิบาร์หรือว่าอะไรแบบนี้ อันนี้ที่อยู่ใต้ทีวี อันนี้ก็จะเป็นตัวตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นค่ะ ซึ่งปกติตู้เย็นที่นี่เขาก็จะแช่น้ำไว้ให้ อันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำดื่ม ถ้าเมื่อกี้เราไปโซนหน้ากระจกเราจะเห็นได้ว่าจะมีน้ำอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ในส่วนอันนี้จะเป็น air condition ในส่วนของด้านนี้นะคะก็จะมีน้ำ ในส่วนของลูกค้าที่พักอยู่โซนวิลล่านะคะ จะมีเป็นเครื่องกาแฟเป็นระบบแคปซูลนะคะค่ะ จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ใช้งานสะดวกเลย ใช้งานสะดวกมากแค่เราใส่เม็ดลงไปในเครื่องก็จะออกมาเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ เป็น amenity ในห้องนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าที่พักในโซนวิลล่าก็จะมีเป็นเครื่องกาแฟอัตโนมัติแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกาแฟแบบเป็นแคปซูลนะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครชอบก็แบบมันเลิศมากนะคะ ซึ่งง่ายมากนะคะ เราแค่ใส่เม็ดของเอสเปรสโซ่ตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วเราก็ปิดฝามันปุ๊บ เครื่องมันก็จะทำงาน เม็ดกาแฟก็จะไหลมาเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะ ค่ะมากขึ้นเราจะไม่ได้เซตเป็น full มาก ก็จะมีเป็นแก้วแชมเปญนะคะ แก้วน้ำ แล้วก็จะเป็นพวกเป็น glassware ของเป็นกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นอีกต่างหากหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับพวกน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งหรือว่าเป็นที่เปิดไวน์ค่ะ ใคร เหมือนเปิดประตูเครื่องบินนะคะ ถ้างั้นคือไม้สักขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะคะว่าใครจะเข้าห้องเราได้
ไปที่ไหนกันคะ
เราจะไปทัวร์รีสอร์ทกันนะคะ เดี๋ยวพี่ไม่ได้จะพาไปดูในส่วนของเป็นวิลล่าของรีสอร์ทก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลงไปที่ swimming pool แล้วก็จะไป hightea กันนะคะ Here we go go Here we go to swimming pool อันนี้จะเป็นในโซนของส่วนของวิลล่านะคะ เดี๋ยวพี่วุฒิจะพาไปดูนะคะ โซนของวิลล่ามีทั้งหมดประมาณ 33 หลังนะคะ เดี๋ยวพี่วุฒิจะพาไปดูรอบๆ ตีซิราคาเท่าไหร่ต้นนี้มึงดูนี่นี่ฉันจะบอกว่าพวกบอนด่างบอนอะไรแปลกๆในโรงแรมนี้มีหมด แพงๆทั้งนั้นเพียงแต่เราไม่รู้ เนี่ย นี่ดอกมัน เหี่ยวละ โรงแรมนี้อ่ะกล้วยด่างไม้ด่างอะไรเยอะมาก สปาของรีสอร์ทนะคะ ชื่อควอนสปา ถ้าคุณไปพักไม่ว่าจะเป็นเรเนซองส์ราชประสงค์กรุงเทพเรเนซองส์ภูเก็ตนะคะ สปาที่นี่จะใช้ชื่อเดียวกันชื่อควอนสปานะคะค่ะ อันนี้นะคะ โครงสร้างหรือว่า architecture หรือว่าการตกแต่งจะเป็นแนวดั้งเดิมเป็นแนวสไตล์บาหลีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ hightea เป็น beach hightea ของ Renaissance เกาะสมุยนะคะ วันนี้วูดดี้กับเชอร์นิสเราสั่งเป็น hightea set มาทานกันที่ beach เนาะเป็นแบบบรรยากาศติดริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้น้องเขาเสิร์ฟเป็นตัวนี้จะเป็น lavender butterfly pea เนาะสีมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เป็นชาดอกไม้นะคะค่ะ ในตัวของ hightea ที่นี่ก็จะมาแบบน่ารักมาก ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเป็น เบอร์เกอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็น smoke salmon smoke เป็น smoke salmon avocado ตัวนี้จะเป็น Caesar wrap กุ้งค่ะ อันนี้จะเป็น coconut ball ตัวนี้จะเป็น mango cheesecake แล้วก็จะเป็นมัทฉะบราวนี่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผลไม้ค่ะ อันนี้เป็น hightea set เนาะ ซึ่งจะครบเป็นทั้งของคาวของหวานแล้วก็ผลไม้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาดอกไม้เหมาะสำหรับการจิบชา สวัสดีค่ะ พี่วันนี้พามาทาน breakfast นะพอมาถึงร้านอาหารก็จะมีเครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เป็น normal temperature เข้าได้ค่ะ ตามพี่วันนี้มาเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ breakfast นะคะ วันนี้เราจะนั่งอยู่ที่เป็น balcony เป็นชานระเบียงนะคะ ก็จะเป็น sea view นะคะ breakfast ก็จะเห็นเป็น sea view เดี๋ยวเราจะมาดูลายอาหารเช้ากันเลยค่ะ คุณเชอร์ค่ะเรากินน้ำอะไรคะ สมูทตี้อันนี้เป็น Special of the Day นะคะ เป็นน้ำผลไม้แยกกากนะคะ ปกติตอนเช้าเราจะต้องกินแครอทบีทรูท ginger ค่ะดีท็อกค่ะ อันนี้ signature ของที่นี่เราจะต้องทานเป็น Samui style egg Benedict นะคะ เดี๋ยวน้องเชฟกำลังจะทำให้เรานะคะค่ะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Samui Sunshine pancake อยู่สมุยต้องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสมุยเราต้องกินอันนั้นค่ะ เราสั่งแล้วน่าทานมากเลยอ่ะ ตะมุตะมิจุ๋มจิ๋มอันนี้เติมตลอดนะคะ เติมตลอดค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสลัดบาร์ผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นพวกโยเกิร์ตค่ะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยเตี๋ยวน้ำไหมคะSpecial of the Day วันนี้เป็นหมูปิ้งนะคะ ขอสั่งหมูปิ้ง2เซตนะคะ2เซตค่ะ
รับเป็นน้ำจูดอะไรไหมคะ
แครอทบีทรูท ginger เอา2แก้วเต็มๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หมูปิ้งได้เร็วมาก
ไม่อันนี้โชว์
อ๋อ
ก็คือที่สั่งของลูกค้าโชว์ก่อน
Special of the day วันนี้เป็นหมูปิ้ง อันนี้จะเป็น signature เป็น special ของวันนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วเก๋มากค่ะ breakfast ของที่นี้มีอะไรให้เราทานค่อนข้างเยอะ อย่าลืมจองมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้โปรแบบลดแลกแจกแถมกันทั้งเกาะนะคะ Renaissance เกาะสมุยค่ะ